สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์นะคะ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และช่อง สิบสอง ราศี The Tarot of the Prince ท่านใดเข้าไปรับชม สิบสอง ราศีก็ขอขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ ทยอยทำคลิป สิบสอง ราศีให้แล้วนะคะ แล้วก็เปิดไพ่ส่วนตัวในรอบนี้วันนี้ถึง สิบห้า กรกฎาคมก็แอดไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ไลน์อยู่ตรง Subscription นะคะ ในตอนนี้วินาทีนี้ค่ะ มีความรู้สึกแปลกๆของความอะไรดีนะ ความรักนะคะ เรามาดูกันว่าความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน ไพ่อยากที่จะบอกอะไรแนะนำอะไรเกี่ยวกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้นะคะ ในช่วงนี้แหละ ช่วงของเดือน เดือนนี้เป็นเดือนกรกฎาคมนะคะ เรามาดูกัน ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ ในช่วงเร็วๆนี้ ไพ่อยากแนะนำอะไรกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ ในเร็วนี้ค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Ten of Wands Seven of Wands Seven of Swords ค่ะ ขออภัย ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่มีอะไรแนะนำที่จะ ไพ่มีอะไรแนะนำเกี่ยวกับความรัก King of Pentacles ค่ะ King of Coins นะคะ Ten of Swords The Hierophant Four of Wands ว้าว พลังงานของทุกๆคนในเรื่องราวของความรัก ไพ่อยากแนะนำอะไรกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Sun สวยงามมากค่ะ ไม่ว่าตอนนี้บางท่านจะมีคนคุยหรือว่าโสดเต็มที่นะคะ กับตัวเอง หรือเหมือนกับว่าอะไรที่อยู่ในใจของคุณที่มัน มันหนักนะคะ มันเหนื่อย Queen of Swords มากๆ ก็ตาม ขอให้เป็นพลังงานของ The Sun แล้วก็ Queen of Swords ก็คือถ้าความรักที่คุณกำลังเจอ มันรู้สึกทุกข์เหลือเกิน มันรู้สึกต้องแบกรับอะไรคนเดียว มันรู้สึกเป็นปัญหาเป็นประเด็นกับชีวิตไม่มีความสุขเลย คุณจะต้องหนักแน่นและเข้มแข็งให้ได้ คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะจบหรือคุณจะไม่จบอยู่ที่คุณ อันนี้คือบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าบางอย่างมันไม่ไปไหน นะคะ ในความสัมพันธ์มันมันทุกข์มันยากมันเหนื่อย หาเงินคนเดียว อะไรคนเดียว มีแต่ความเสียใจความเจ็บปวด บางสิ่งบางอย่างกำลังให้คุณได้ตัดสินใจกับความรักในสิ่งสิ่งนั้น แต่ บางท่านคุณกำลังเจออะไรบางอย่างที่เป็นความรักที่ไม่ใช่ เป็นคนแกมโกงเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระมัดระวังสแกมเมอร์ด้วยทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ ใครที่รู้สึกว่า มัน มันไม่เป็นความจริงเลยในสิ่งที่พูด คือมันไม่ มันมีแต่ความฝัน ความเพ้อฝัน อันนั้นคือไม่ใช่ ความจริงของความสัมพันธ์ความรักจะต้องอยากที่จะมาเจอกันตัวจริง ดินเนอร์กันจริงๆ ทานข้าวเรียนรู้แล้วก็รู้จักกันจริงๆ แต่ถ้าบางคนเข้ามาเป็นอะไรที่รู้สึกมีเล่ห์เหลี่ยม มีทำให้คุณหวาดระแวง มี มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรไม่ดูลึกลับซับซ้อน ดูไม่โปร่งใส ดูแบบนี้ค่ะ ตัดจบไปเลย หรือคุณจะวางไว้เป็น คนคุยเป็นเพื่อนไปก่อนก็ได้ แล้วก็คุณค่อยตัดสินใจถ้าคุณมั่นใจ เพราะว่าพลังงานบางสิ่งบางอย่างเกิดในเรื่องของ King of Coins บางท่านกำลังอยู่ในโมเมนต์ของความรักที่เขารู้จักทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว ในความรักความสัมพันธ์ ให้เวลาเขาหน่อย เหมือนกับว่าถ้าบางอย่างที่เขาคนนี้สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ว่างก็มาเจอนัดทานข้าวอะไรแบบนั้น รู้จักทำงานขยันเก็บเงิน มีความเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบ และเป็นคนที่มีความสุขในตัวตนของตัวเองมากๆ เป็นอะไรใหม่ๆให้เรียนรู้แล้วก็รู้จักเขาไปก่อนนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานของคนคนนั้นเขามีความเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเอง ชอบธรรมชาติ มี มีโลกส่วนตัวของตัวเอง ต้องการที่จะมองความสัมพันธ์แบบระยะยาว ซึ่งเขาจะไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์ ให้เวลาเขาไปก่อนนะคะ มองมุมมองใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ ดูซิว่าเขา ว่าเขาเป็นยังไง ถ้าคุณรู้สึกว่าเขา nice เขาดี คุยกันไปก่อน เรียนรู้กันแบบเพื่อนไปก่อน เพราะคนคนนี้ไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์ แต่บางท่านกำลังติดตรึงอยู่อะไรกับเก่าเดิมๆ ซึ่งนานมากแล้ว ทำให้คุณไปไหนไม่ได้ แนะนำให้คุณออกไปสู่สิ่งใหม่ๆในตัวเองค่ะ อธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พูดคุยกับจิตวิญญาณตัวเองนะคะ ไกด์บางสิ่งบางอย่างนะคะ คุยกับคุยกับตัวเอง ลองถาม ดี วาย ในตัวเอง ถามทิ้งไว้ในใจ แล้วบางสิ่งบางอย่างคุณจะได้รับคำตอบ ออกไปหาสิ่งใหม่ๆนะคะ ออกไปท่องเที่ยว ออกไปเดินทางไกล ออกไปร้านคอฟฟี่ ออกไปแฮงเอาท์ ออกไปกับเพื่อน เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเอง อะไรที่มันติดมานานแล้ว ถ้าคุณกล้าที่จะขอและอธิษฐานกับสิ่งใหม่ๆ กำลังจะดลบันดาลให้คุณได้ออกเดทครั้งใหม่ พบเจอความรักครั้งใหม่ เพราะว่าความรู้สึกแบบนั้น และเป็น Divine Masculine ด้วยที่กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่า คุณกำลังพบเจอกับใครที่เป็นความรักครั้งใหม่ที่คุณอธิษฐานที่คุณขอไว้ ไม่ต้องรีบร้อนในความสัมพันธ์ค่ะ เพราะ ที่คุณมาดูในคลิปนี้วิดีโอนี้เป็นพลังงานของสิ่งที่คุณอธิษฐาน คุณขอคุณดึงดูด เพราะฉะนั้นความรักของคุณจะส่งผลอิทธิพลในด้านจิตวิญญาณการตื่นรู้พัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกัน แต่ถ้าคนคนนั้นรู้สึกว่าพัฒนากันไปเดินหน้ากันไป รู้สึกว่ามันไม่มีความเท่าเทียมหรือว่ามันมันไปละหนทางไปคนละทิศทางเลย แบบนี้ไม่ใช่ แต่ถ้ารู้สึกว่าไปหนทางทิศทางแล้ว กลับมาได้เข้าใจกันและกันได้ ตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างกันและกันได้ นั่นคือการ กลับมาได้สู่หนทางการตื่นรู้ในเรื่องของความรักกันทางด้านจิตวิญญาณของกันและกันอีกครั้งหนึ่งเช่นกัน เพราะว่ารู้สึกเป็นพลังงานแบบนั้นด้วย ทีนี้บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ มันจะมีอะไรที่เป็นพลังงานใหม่ๆที่ทำให้คุณรู้สึก ได้รับเซอร์ไพรส์ในเรื่องราวของความรัก บางท่านมีเกณฑ์ได้ถูกสละโสดนะคะในช่วงปลายปี มั่นหมายปลายปี ออกเดทปลายปี หรือว่าในช่วงเร็วๆนี้การพบเจอกับใครบางคนที่กำลังเข้ามาหาคุณนะคะ บางสิ่งบางอย่างขอให้ใจเย็นหน่อยค่ะในเรื่องราวของความรัก บาง บางสิ่งคือจะเกิดในเรื่องของ divine timing เกิดขึ้น เกิดเรื่องการเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด เกิดเรื่องราวของความรักที่เมื่อมี divine เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว คุณจะรู้สึกว่าถูกเซอร์ไพรส์กับความรักความสัมพันธ์อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆ และเมื่อคุณเด็ดเดี่ยวเชื่อมั่นในตัวเองขณะนี้ จงเชื่อมั่นในเสน่ห์ของตัวคุณ เอกลักษณ์ในตัวตนคุณ ความเก่งความฉลาดความสามารถ จงมีเป้าหมาย จงโฟกัสกับตัวเอง นี่คือธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟ ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดิน นั่นหมายถึงว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความเก่ง มีความฉลาด มีเป้าหมายในชีวิตของตัวคุณ คุณกำลังดึงดูดความรักที่เป็น ความรักที่โรแมนติกเข้ามา ความรักที่คนคนนี้มีความแตกต่าง คุณกำลังเจอใครบางคนที่ดีแล้วก็ดีกว่า เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณเลือก อะไรใช่คือใช่ คุณจะรู้ด้วยสัญชาตญาณของคุณเอง Queen of Swords สัญชาตญาณ Sixth Sense ของคุณ สวยงามมาก สวยงามจริงๆ และเขาคนนั้นก็สวยงามมาก และสวยงามที่สุด และเมื่อไหร่ที่คุณเป็น Queen of Wands สิ่งที่คุณดลบันดาล สิ่งที่คุณสร้าง สิ่งที่คุณมุ่งมั่นและจริงจัง มาหาคุณแน่นอน อันนี้เรื่องจริงนะคะ และเมื่อ The Sun เกิดขึ้นเมื่อไหร่ The Hierophant สิ่งที่พิเศษที่สุด ไม่มีอะไรที่จะหยุดรั้งคุณได้ในเรื่องราวของความรัก เขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นความรักความผูกพันที่ถูกต้องตรงไปและตรงมา มีความชัดเจนในความรักความสัมพันธ์ ทุกอย่างคำพูดทั้งต่อหน้าระยะทางแล้วก็ลับหลัง เพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่เป็น King of Pentacles ราชาเหรียญผู้มั่นคงในความรัก มั่นคงหนักแน่นเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งมีความรับผิดชอบ สามารถดูแล support คุณได้ทั้งชีวิต สามารถดูแลคุณได้ สามารถที่เชื่อใจและไว้ใจได้ เพราะคนคนนี้รักเดียวใจเดียวใช่คือใช่รักคือรัก ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้ออกหน้าออกตาอะไรแบบนั้นเท่าไหร่ เรียบๆง่ายๆ แต่มั่นคงมาก เพราะว่าบางท่านในที่นี้คุณกำลังเจอความรักที่แตกต่างค่ะบอกเลย แตกต่างทั้งฐานะคุณวุฒิวัยวุฒิเขาร่ำรวยมั่งคั่งมีทรัพย์สินมีอสังหารู้จักทำงานรู้จักทำเงินสร้างเนื้อสร้างตัวทำงานหลากหลายหลายอย่างแล้วมีความฉลาดมีความเก่งผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย แต่บางท่านคุณกำลังเจอใครที่เขาอยู่ในกันอยู่ในช่วงระหว่างการสร้างเนื้อสร้างตัว การเก็บออม การ plan อะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของเขา เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นคนรักคู่รักของเราจริงๆ เราจะรู้ว่าว่าอะไรคืออะไร เราจะรู้สึกว่า heart to heart conversation เป็นยังไง เราจะรู้เขารู้เรา มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่สะท้อนบอกคุณนะคะ เพราะว่าจงควบคุมอารมณ์ของตัวเอง อารมณ์ความดื้อ อารมณ์ความอีโก้ อารมณ์ความใจร้อน ให้อยู่ในความสงบ มุ่งมั่นเกี่ยวกับการโฟกัสการงาน และปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของความรักให้เป็นการบ่มเพาะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป สิบเหรียญ อย่างที่บอกเห็นไหมคะ ขอให้คุณวางความอีโก้ความใจร้อน อะไรบางสิ่งบางอย่างลง อะไรที่ดื้อ ดื้อมากๆ เอาแต่เหตุผลของตัวเองเป็นหลัก อะไรก็ตาม วางลง แล้วค่อยๆใช้อารมณ์ความรู้สึก ความรัก และจิตวิญญาณของคุณ ให้มันโฟลว์ไปกับความรู้สึก ค่อยๆบ่มเพาะ ค่อยๆบ่มเพาะไปเรื่อยๆ จนเกิดการเติบโต จะเกิดความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าคุณกำลังเจอความรัก ที่เป็นความรักที่ระยะยาว ความรักแบบผู้ใหญ่ long term relationship เป็นความรักที่อยู่ไกลจากคุณ เป็นความรักที่แตกต่างจากคุณ อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ เพราะฉะนั้นความใช้ ความรักต้องใช้เวลา ถ้าตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องของการงานการเงิน คุณโฟกัสเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าความรักที่เป็นคู่ชีวิตแท้จริงๆ เขาจะรู้ว่าเขาจะเดินหน้าสู่ความรักอย่างไร take action คุณเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะถึงความสัมพันธ์แบบสุกงอม เพราะว่าอย่าลืมว่าคุณเจอ The Sun คุณเจอ Divine Masculine คุณเจอสิ่งที่คุณอธิษฐานและคุณขอไว้ คุณเจอราชาเหรียญนะคะ เขาไม่ว่าไกลอยู่ห่างหรืออะไร เขาจะรู้ว่า เขาจะรู้ว่าเขาจะต้องทำอะไร อะไรก่อน อะไรหลัง เพราะด้วยความที่ว่าเป็น Knight of Coins แล้วก็ King of Coins นั่นหมายถึงคนคนนี้รู้ว่าอะไรถึงเวลาไม่ถึงเวลา มีเหตุและผลมีความรับผิดชอบสูงมากๆ และไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง จริงๆ นะคะ เพราะว่าขึ้นสิบเหรียญด้วย คุณกำลังเจอใครที่เขาแบบคิดอะไรนี่คือต้องมีเหตุและผล แล้วก็อยู่ อยู่บนหลักการความเป็นจริงนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีไลฟ์สไตล์รสนิยมที่ดี แล้วก็ดูทันสมัย แต่ดูแล้วเขาเป็นคนที่ไปอย่างช้าๆ แล้วก็แบบมั่นคงด้วยนะคะ ไม่ได้มองแค่วันนี้ตอนนี้ แต่มองยาวไกลถึง ถึงอนาคต สิบ ปี ยี่สิบ ปี ถึงบั้นปลายชีวิตเลยทีเดียว นี่คือความรักที่ไพ่อยากจะบอก แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ เจ็ดเหรียญ อะไรก็ตามที่กำลังจะเข้ามาเป็น สิ่งที่มามาไปไปแบบรวดเร็วมากๆเลย ไม่มีทางที่จะ มีคุณค่านะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ใช้เวลา เป็น สามปี สี่ปีขึ้นไป เริ่มที่จะมองเห็นความมั่นคงแล้ว เพราะว่าปีแรกขอให้คุณรู้สึกว่าจอยกับสิ่งนั้นไปก่อนว่าเขาเป็นคนจริงๆไหมหรืออะไรยังไงนะคะ ดู ดูว่าจะเป็นยังไง ถ้าปีที่สองเนี่ยเริ่มออกลายแล้ว เริ่มเห็นธาตุแท้แล้ว เริ่มเก็บอะไรไม่ได้แล้ว เป็นยังไง ช่วงปี สองปี สามปีนี้เป็นยังไงนะคะ สามปีเริ่มแบบเป็นตัว ตัวเองมากขึ้น อะไรมากขึ้น แล้วปีที่สี่เป็นยังไง เพราะว่ามันมีเกณฑ์ สาม ปีแล้วก็ สี่ ปีของบางท่านที่อยู่ตรงนี้ที่จะได้ที่จะได้เริ่มสู่ความมั่นคงสละโสดการแต่งงานการขยับสถานะความสัมพันธ์ก็คือ สาม ปีถึง สี่ ปีขึ้นไปนะคะ อย่าลืมว่าโลกของเราสมัยนี้ยุคสมัยนี้เป็นโลกแห่งออนไลน์ โลกแห่ง เอ ไอ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของความรักจะต้องใจเย็นๆและไปอย่างช้าๆ ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์ทุกสิ่งและพิสูจน์คนด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า หวาดระแวงมีอะไรที่เป็น sixth sense ที่คุณรู้สึกไม่โอเคไม่ใช่ลึกลับซับซ้อนคลุมเครือสัญชาตญาณของผู้หญิงเราบ่งบอกได้จงเชื่อในตัวเองนะคะ ข่มอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไว้มองหลักการความเป็นจริงและคนที่ใช่ยังไงจะกลับมาคนที่ใช่ก็จะใช่จะไม่ยากไม่ง่ายจะไม่รู้สึกฝืนไม่รู้สึกพยายามด้วยคือมันจะรู้สึกว่าเบาสบายมีความสุขเชื่อใจและไว้ใจเหมือนที่เราเป็นเขาก็ต้องเป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่บางทีความอยู่ไกลความห่างความต่างแบบนี้ความไม่เข้าใจมันทำให้หวาดระแวงมันทำให้แบบคิดเยอะคิดมากอะไรแบบนี้มันทำให้แบบ ไม่สบายใจทุกข์หวาดระแวงหวงแหนอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันแต่ขอให้เชื่อ ในสิ่งที่คุณเจอเพราะความรักที่ใช่ยังไงก็ใช่จริงๆ ถ้าไม่ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กำลังที่จะนำพาให้คุณได้พบเจอคนใหม่ที่ดีกว่ากำลังจะผลักดันให้คนไม่ดีออกไปในชีวิตของคุณ อันนี้เรื่องจริงนะคะทุกคนนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของความรักขอให้ออกเดท ใครที่ติดกับอะไรอยู่แล้วก็ยังรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ยังไม่ได้รับคำตอบเลยหลายปีมากๆแล้วคุณลองออกไปใช้ชีวิตลองเปิดเดทพบเจอผู้คนใหม่ๆไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเพราะว่าเราเป็นโสดเขาก็โสดเหมือนกันทุกอย่างแฟร์ๆแล้วก็เท่าเทียมเพราะว่านี่คือพลังงานของ ไพ่ที่ต้องการแนะนำให้กับทุกคนคุณต้องการความรักที่เท่าเทียมกันศีลเสมอกันแฟร์ๆซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นจงมั่นใจในเสน่ห์และเอกลักษณ์ในตัวตนของคุณนะคะเพราะว่าคนที่เขาต้องการที่จะครอบครองหัวใจของคุณแบบนี้ต้องการแต่งงานสร้างครอบครัวแบบนี้เขาจะต้องพยายามทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้คุณเป็น แม่ศรีเรือนนะคะ ให้ได้เป็นภรรยาให้เป็นสามีนะคะ ต่างคนต่างมีอะไรบางอย่างที่ผลัดกันเข้าใจ ผลัดกันเปิดใจ ผลัดกันงอน ผลัดกัน ผลัดกันวิ่งตามอะไรแบบนี้ มันจะมีแบบนี้ แต่ทุกอย่างมันก็คือมันจะมีเรื่องที่มันลงตัวไปในทิศทางนั้นๆนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ขอ Oracle Card สำหรับนี้หน่อยนะคะ ว่าดูสิว่า ไพ่อยากจะ แนะนำอะไรกับคุณอีก ไพ่อยากแนะนำอะไร สุดท้ายแล้วอะค่ะ อยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณเลือกความรักว่าคุณจะยังไงนะคะ ชีวิตความรักเราทุกอย่างในชีวิตเราเราเลือกเราตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง จงออกไปหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ จงออกไปรื่นเริงพลังงานความสุขความโสดของตัวตนของคุณเอง คุณกำลังได้พบเจอความรักที่ที่ดี ที่เป็นความรักที่สดใสเข้ามาในความสัมพันธ์ Playfulness Love yourself first รักตัวเองก่อน เพราะว่าการที่คุณรักตัวเองการใส่ใจตัวเองอย่างแท้จริงนั้นทำให้คุณได้ดึงดูดความรักความโรแมนติกเข้ามา มันเป็นการการ active พลังงานการใส่ใจรักตัวเองอย่างแท้จริงอะค่ะ แล้วคนคนนั้นเขาจะเป็นเหมือนคุณ เพราะว่าอยู่ในคลื่นพลังงานเดียวกัน ถูกดึงดูดมาพบเจอกัน จะมีสัญญาณสีแดงทรายอะไรบางบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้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 รับรู้นะคะ นั่นหมายถึงว่าใครบางคนที่มาจาก ที่แดนไกล ใครบางคนมาจาก มาจากสิ่งที่คุณอธิษฐานที่ขอไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดี วาย คือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในต่างประเทศไว้นะคะ แถบฮ่องกงอะไรแบบนี้ค่ะ ทำให้รู้สึกว่าสัญญาณบางสิ่งบางอย่างค่ะ มันกำลังเตือนให้คุณได้รู้ว่าอะไรที่เป็นสัญญาณสีแดง เช่นอาจจะเป็นคริสต์มาสหรือบางอย่างก็ได้ มันอาจจะเป็นอะไรบางสิ่งที่ทำให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณเจอเขาคนนั้นแล้ว หรือเป็นสถานที่ที่คุณเดทก็ได้เช่นกัน นะคะ Attraction คุณดึงดูดความรักความโรแมนติกเข้ามา ด้วยความโสดความมีเสน่ห์ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณใส่ใจโฟกัสตัวเอง รักตัวเอง Love yourself first แบบนี้ สูดดม ความหอมหวนกับดอกไม้ ใส่ใจตัวเอง ตกหลุมรักตัวเอง โรแมนติกกับตัวเอง แล้วคุณจะได้ดึงดูดคนคนนั้นเข้ามา เพราะว่าเขาอยากตกหลุมรักคนที่มีความสุขเหมือนคุณ คนที่มีเสน่ห์เหมือนคุณ คนที่มีความเฉลียวฉลาดเก่ง มีความสามารถเหมือนคุณนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆ Engagement ยินดีด้วยค่ะ หลายๆท่านในที่นี้คุณกำลังได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ กำลังได้ถูกมั่นหมาย ถูกเซอร์ไพรส์มั่นหมาย หรือว่ากำลังได้ถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนะคะ หรือว่ากำลังมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เกิดขึ้น คุณกำลังเจอคนโสด คุณก็กำลังเจอคนที่เป็นคู่มั่นคู่หมาย ที่กำลังกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณกำลังถูกเซอร์ไพรส์ด้วยแรงดึงดูดอันมหาศาลมากๆ อย่างไม่น่าเชื่อของความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตคู่กำลังจะเกิดขึ้น เจอ partnership หุ้นส่วนชีวิตที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันนะคะ แล้วก็หรือเจอใครที่เขาร่ำรวยมั่งคั่งเข้ามาจริงๆค่ะสำหรับหลายๆท่านเช่นกันนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆท่านเลยค่ะ ขอคำตอบของไพ่สำหรับนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำทุกคน A year from now หนึ่งปีนับจากนี้อย่างที่บอกค่ะ เพราะว่าต้องการให้ทุกคนได้รับคำแนะนำจากไพ่แล้วก็สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณกำลังตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ enjoy ความโสดไปเลยนะคะ นับจากวันนี้ไป หนึ่ง ปี ไปจนถึงปีหน้าเนี่ย อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้เดทกับใคร คุณจะได้พบเจอใคร คุณจะได้เรียนรู้ความรัก ที่เป็นการรักตัวเองอย่างแท้จริง แล้วก็ได้พบเจอสิ่งที่ไม่คาดฝัน เกี่ยวกับความรัก อย่าคิดว่ามันนาน มันแป๊บเดียวจริงๆนะคะ นี่ก็คือเดือนกรกฎาคมแล้วจะสิ้นปีแล้วจริงๆค่ะ หนึ่งปีนับจากนี้ หรือบางท่านคบกันมาอาจจะหลายปีแล้วก็ได้ ก็อาจจะถึงเวลาที่จะมั่นหมายกัน หรือว่าวางแผนอนาคตร่วมกันแบบนี้นะคะ หรือว่าสละโสดนั่นเองค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ แล้วก็ perfect timing นะคะ opportunity เปิดโอกาสให้หัวใจของคุณค่ะ แล้วก็อย่างที่พูดไปเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะว่า คุณจะต้องให้โอกาสตัวเองได้รู้จักเขาคนนั้นให้มากเกินกว่าหนึ่งปีขึ้นไป อย่างที่พูดค่ะ ว่าภายในหนึ่งปีอ่ะมันก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบใหม่ๆอยู่นะคะ แต่ว่ามิจฉาชีพจริงๆอ่ะเขาจะต้องเร่งเร้า สองสาม เดือนแน่นอน คุณจะได้เห็นธาตุแท้ละ แต่คนบางคนน่ะเขาใช้ระยะเวลานานกว่านั้น ที่เหมือนกับว่ามันจะไปต่อไม่ได้หรือไม่ได้ ก็ต้องใช้เวลาหนึ่งปีขึ้นไปนู่นละค่ะสองปีขึ้นไปนะคะ ภายในสองปีเห็นธาตุแท้ละ สามปีจะเป็นยังไง อยู่ที่คุณตัดสินใจ แล้วก็จงเชื่อมั่นใน ดี วาย Timing นะคะ เพราะว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้น อะไรที่ใช่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นับจากนี้เป็นต้นไป เปิดโอกาสให้หัวใจตัวเองนะคะ ได้ออกสู่เดทครั้งใหม่ ความรักครั้งใหม่ และหรือ คุณกำลังได้ มีชีวิตความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สวยงามจังเลยค่ะ ไม่อยากบดบังไพ่จริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับความรัก แล้วก็คำแนะนำจากไพ่ชิลสบายๆไปก่อนนะคะ ยิ่งเราไปเอ่อเหมือนกับไปโฟกัสกับความรัก ไปโฟกัสกับเขายิ่งผลักออกนะคะ แต่ถ้าเราดึงการเป็นตัวเราของมา การเป็นตัวเราของเราขึ้นมาเป็น attraction แบบนี้ มันจะยิ่งเร็วเบาสบาย enjoy ไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง จงมั่นใจตัวเองไว้ ถ้าอะไรที่รู้สึกว่าหวาดระแวงตัดจบได้เลย ปล่อยวางได้เลยนะคะ แล้วก็เดินหน้าสู่สิ่งใหม่ เปิดโอกาสให้หัวใจตัวเองนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ